อ้าวจากนี้ในขณะนี้พวกเราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ในประเทศชาติหรือทั่วโลกก็ได้ที่กำลังมีโรคภัยกำลังระบาดก็คือโรคโควิด -19 เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ ในขณะนี้นั้นก็ประจวบกับเหตุการณ์ในครั้งสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลก็มีอยู่ครั้งหนึ่งณเมืองไผ่สาลี ก็เกิดโรคระบาด ทำให้ผู้คนล้มตายมากมายไก่กองจนกระทั่งซากศพเน่าเหม็นไปเกลื่อน กาดทั่วบ้านทั่วเมือง จนกระทั่งฝังก็ไม่ไหวเผากันไม่ทัน เป็นเหตุให้ซากศพเต็มไปอยู่ในบ้านทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นที่สลดสังเวชหรือเป็นที่ขั้นคล้ามยำเกรงของผู้คนมากมายไก่กอง หลังจากนั้นผู้คนก็ได้เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าทราบเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว ก็ได้ตรัสสั่งให้พระอานนท์ได้นำคณะสงฆ์ไปเจริญรัตนปริตตสูตร เมื่อพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นได้ไปเจริญคือสวดรัตนปริตตสูตรแผ่เมตตาไปแล้วก็ปรากฏว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็ค่อยๆสาบสูญไปจนกระทั่งนำกลับมาสู่ความเป็นปกตินำความร่มเย็นเป็นสุขเข้ามาเกิดขึ้นมาในบ้านเมืองสืบต่อมาและในขณะนี้โรคภัยอันนี้ก็คล้ายๆกันในยุคสมัยนั้นที่กำลังระบาดอยู่ทั่วโลก ในประเทศไทยเรานับตั้งแต่เริ่มต้นของการระบาดก็ได้เชิญชวนกันในวัดต่างๆตลอดจนพุทธศาสนิกชนว่าให้พากันเจริญรัตนปริตตสูตรทั่วทุกหนทุกแห่งก็อาจจะเป็นเหตุให้โรคภัยไข้เจ็บอันนี้มันเบาบางลงไปจากประเทศไทยก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม้กระทั่งองค์สังฆราชท่านยังกล่าวไว้ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกท่านทุกคนได้พากันมาเจริญรัตนปริตตสูตรพร้อมกันเปิดไปหน้า 34เราจะได้สวดรัตนปริตตสูตรพร้อมกันเพื่อรวมพลังในการขับไล่หรือปัดเป่าอวมงคลทั้งหลายคือโรคโควิด -19 นี้ให้จืดจางหายไปจากบ้านเมืองของเราหายไปจากชีวิตของพวกเราหายไปจากญาติพี่น้องครอบครัวของเรานำกลับมาสู่ซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขกันสืบต่อไปเราจะมาสวดพร้อมกันไปเลยนะ ยานิทาภูตานิสมาคตาน
พุทธานิสมังตานิ
ิ